สวัสดีค่ะทุกคนเนยเองนะคะ และนี่คือช่องเนยพา Channel ค่ะ วันนี้เนี่ยเนยจะเปลี่ยนจากการเป็นหมอนะคะ มาเป็นคนไข้นะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็น day off ของเนยแล้วก็วันนี้เราจะไปนวดกันค่ะทุกคน สถานที่ที่เราจะไปนวดเนี่ยพูดไม่ชัด สถานที่ที่เราจะไปนวดนะคะ เป็นศูนย์บริการทางการแพทย์ขามเรียงนะคะ ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยกลับมาฝึกที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ คือไม่ได้ออกไปฝึกที่อื่นเนาะทุกคนเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็จะแบ่งนิสิตไปฝึกนะคะ ทั้งหมด สาม แหล่งนะคะ ก็จะมีคลินิกแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ โรงพยาบาลสุทธาเวชที่เนยถ่ายไปให้ดูนะคะ แล้วก็สองนะคะ ก็จะมีศูนย์บริการทางการแพทย์ขามเรียงแล้วก็ศูนย์บริการทางการแพทย์ศรีสวัสดิ์นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเนยก็จะไปหาเพื่อนๆที่ศูนย์บริการทางการแพทย์ขามเรียงนะคะ จะเป็นคนไข้ให้เพื่อนนะคะ จะไปดูกันว่า ศูนย์บริการเขาเนี่ยเป็นยังไงสถานที่เป็นยังไง เพราะว่าเนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาปิดปรับปรุงเนาะแล้วตอนนี้เขามาเปิดใหม่น่าจะแบบทำดีกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ซึ่งศูนย์บริการทางการแพทย์ขามเรียงเนี่ยก็จะอยู่ในมอนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เป็นคนไข้เพื่อนดีจังเลย ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงศูนย์บริการขามเรียงแล้วนะคะเราก็จะเดินไปเนาะอันนี้ก็คือเนยมาจะจอดรถด้านหลังนะคะ เห็นด้านหลังไหมด้านหลังก็ ด้านหลังคือตรงนี้นะคะ แล้วส่วนข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเอ่อหอในนะคะ ทุกคนนี่อันนี้ก็คือหอในนะคะ แต่ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนก่อน เพราะแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้อ่ะ เราไปเข้าข้างหน้า <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับหมอที่หล่อที่สุดในแห่ง เอ ที เอ็ม สารคามนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู โอ้โหหล่อที่สุดแล้วเพราะมีคนเดียว คุณหมอทำอะไรคะเนี่ย
กำลังพิมพ์อยู่ครับพิมพ์ประวัติคนไข้
ปุเดะ
ขออนุญาตซักประวัติหน่อยนะครับ
เชิญเลยค่ะคุณหมอ เมื่อเพื่อนเป็นคนซักประวัติ
โอเคครับวันนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับคุณนาตาชา
ค่ะวันนี้มีอาการปวดนิ้วมือค่ะ
ปวดข้างไหนครับนิ้วไหน
ปวดข้างขวาค่ะจริงๆปวดทั้งสองข้างแต่ปวดมากที่สุดคือข้างข้างขวาค่ะ
ปวดนิ้วมือข้างเอ่อนิ้วไหนครับ
นิ้วโป้งค่ะ
อ๋อเอ่อคุณทำอะไรมาครับจำได้ไหมครับขออนุญาต
อ่านวดค่ะ <laughs> เป็นนวดคนไข้มาค่ะมันรู้สึกเกร็งๆที่ข้อมือมีเจ็บ
อืม อืม เป็นมานานแล้วหรือยังครับ
ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ
มีอาการ ลักษณะอาการปวดปวดแบบไหนครับ
ปวดแบบตื้อๆภายในข้อค่ะ
มีอาการชามืออะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะมีชาปลายมือเวลาตื่นนอนค่ะ
ชาปลายมือ เวลาตื่นนอน
แล้วก็รู้สึกว่าเวลากำข้อมือค่ะกำกำได้ไม่แน่น
ทำได้ไม่แน่นทำไม่แน่นแล้วง้างออกมามีติดบ้างไหมครับ
ใช่ มีมีติดบ้างค่ะบางครั้งค่ะถ้ามีอาการปวดมากๆ
โทษนะครับผมพิมพ์ไม่ทันครับ เดี๋ยวคุยไม่พอ ปวดมากขึ้นตอนเวลาทำอะไรครับ
เออเวลานวดค่ะ
ปวด
เวลาใช่เวลานวด
เวลาใช้งาน
ใช่ค่ะเวลาใช้งาน
โอเคเดี๋ยวขอตรวจร่างกายหน่อยนะครับ
วิคุณเด็กงานคุณหมอคะ
อ่า น่าทดสอบกำลังมือก่อนนะครับเออให้ให้บีบให้บีบมือนะครับ
เออค่ะเออ อุ้ยงั้น
สามนิ้วนะ
อ่า
วัดเอาสองนิ้วหรือสามนิ้ว
เอาสอง เอาเอาเอาเทียบกันสองข้างครับ
เออ
อ๋อก็แรงดีอยู่นะครับเนี่ยทีนี้ทีละนิ้วครับ
อ่า
ขอดูจุดกดเจ็บหน่อยนะครับ
อันดับแรกมันต้องอะไรดู
อืมไม่มี
ดูแล้วก็คำใช่ไหม
น่าจะบวมนะครับคนไข้ครับ
อืม บวมเพราะอ้วนหรือว่าบวมเพราะ
<laughs> น่าจะปวดอ้วน
เออเจ็บ
อ๋อเจ็บตรงนี้ใช่ไหม
แมน
โคนนิ้วโป้ง
เออโคนนิ้วโป้งตรงนี้ด้วย
ข้างนี้ด้วยเหรอ
ใช่สองข้างเลย
อืมแล้วข้าง ข้างไหนเจ็บกว่ากัน
ข้างนี้เจ็บกว่า
ข้างขวาเจ็บกว่า
อืม เพราะว่าข้างขวาจะลงอันนี้จะเป็นซ้อนนิ้วไงก็เลย
อืม
ข้างนี้เจ็บ
อันนี้ไม่โดนอะไรครับเนี่ย
อ๋อลิปสติกค่ะ
โอเค แล้วผมต้อง <laughs> เออเอาเป็นว่าเป็นปัตตาค่านิ้วมือนะมีการอักเสบของนิ้วมือเดี๋ยววันนี้
ข้างไหนคะคุณหมอ
ข้างทั้งสองข้างแหละแต่ว่าข้างขวามันมากกว่า
เออ อ่า
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็จะให้ไปนวดเนาะแล้วก็ประคบแล้วก็เดี๋ยวให้คำแนะนำไปนะครับ
โอเคค่ะ อืม อ่าได้ค่ะ
โอเคครับเสร็จแล้วครับผมครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอไบรท์ค่ะ นี่ เนื่องจากเป็นห้อง วี ไอ พี นะคะเพราะว่าเรามาช้า
ได้คิวพิเศษนะคะ
ได้คิวพิเศษค่ะก็คือตรงนี้เลย ทุกคน
ก็คือถ้าหมอตกคือคอหักเลยนะ
เราจะมานวดกันนะคะเอาเสียงขึ้นนิดนึง
เตียงพิเศษ
คุณหมอคะ อืมดีแท้ นี่ก็คือการนวดแบบราชสำนักนะคะทุกคน เด้ กดจุดนี้ก็คือแบบไปนุ่ม
เขียนได้
มันปวดอะ
เขียนเคสเยอะใช่ไหม
เออขิงเคสแล้วก็นวดด้วย
อืม
แล้วก็ขึ้นขึ้นต่ออ่ะคนไข้ต่อกันแล้วแบบปวดมากเลย
อืม
อ่ะ
แต่มันควรจะปวดนิ้วอ่ะ
ใช่ปวดนิ้วเนี่ยนิ้วเนี่ย
อ๋อ
เป็นลงไปแบบขั้นนิ้วเจอหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกว่าฉันเข้าคลิปเธอบ่อยมากตั้งแต่ฉันเป็นประธานชมรมยันฉันเป็นหมอ
นี่นะคะก็จะมีหมอเบียร์ค่ะก็จะเป็นหมอไบร์ทค่ะแล้วก็หมอชมค่ะหมอชม
ดูสีผมนะคะปังมากปังไม่ไหว
ฟังไม่ไหว
ปังปีหน้าเหรอ
หมอชมผมสีผมสวยมากค่ะ
ไม่ใช่ปัง
อันนี้เรานวดเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เขา
เราก็ซื้อของมาฝากเพื่อนด้วยในโชว์ของซิ
เธอไว้ไหน
นั่นไง ของของฉัน
ขอบคุณกล้วยแขกจาก
กล้วยกล้วยทอด
กล้วยทอดของเอ่อคนไข้นาตาชาค่ะ
เด็ก
พี่พีบอกมาค่ะ
ว่า
คุณ นาตยาได้ยาหรือยังฉันแบบ
คุณนัตยา
นาตยาไหนเหรอคะอ่ะคนไข้มอสน่ะอ๋อนาตาชาหรือเปล่าคะเออใช่ครับ ครับ
ครับ ก็วันนี้นะคะระบบเป็นคนไข้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่น่ารักน่ารักสำหรับการฝึกงานนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะคุณเด็กเธออยู่ทุกช่วงเวลาเลยจริง
สี่โมง
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
แค่นอกเวลาสี่โมง